สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หัดสิมาลงหมกหอยสระพี่หมอนเด้อ กะสิหมานอยู่บ่สองกะละมังเลยนี่ เตรียมของพร้อมไว้ใส่กุ้ง ลองเบิ่งกันว่าสิได้อยู่บ่ มาลองกันว่าสิได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ความ เพราะว่าตอนนี้อ้อยเพิ่นมาเก็บหอย เพิ่นมาสอนหอย สิได้กินบ่น้อพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่ง
เข้าอยู่บ่ล่ะ
เบิ่ง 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 เพิ่นลงไปแล้วพุ้นนะ โอ้ หนึ่งข้องสองกะละมังพี่น้องเอ้ย สิมีอยู่บ่หั่นนี่ เอา เบิ่งดูพี่น้อง
สวยสวย
โอ้ย
จับมาสิ
โอ้ สวยสวยค่ะ
หอยสวยไหม
สวยนะคะ หอย
จ้า หอยสวยเลยจ้ะ สวยเหมือนเจ้าของสระเลย
โอ้โห นะคะ สวยค่ะ บ่ได้หรอ บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย แต่ภาษาคนทุกข์คนยากนี่ล่ะ หาเช้ากินค่ำ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
น้อยๆ ก็ปล่อยไว้คือเก่า เอาแต่หน่วยงามๆ รุ่นนี้ ไว้ไปตลาดคลองถมบ้านโคกเลาะมื้ออื่น
เบิ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้ เพิ่นสิเอาอันเทื่อที่สอง จักสิเป็นจังใดเด้บัดนี้ อันมีทั้งกะละมัง มีทั้งของกะละมังกะสองใบพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาแน่บัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง น้ำกะแห้ง น้ำกะแห้ง ปลากะจักสิจังใดดอก สิรอดบ่รอด บ้านโคกเลาะพ้อกันเด้อ ปลานิลสวยๆ งามๆ จักหน่อยสิเอาปลานิลให้เบิ่ง เพิ่นแบบอยู่แบบพอเพียงเด้อพี่น้อง มีทั้งกระชังกบ เป็ดไก่เพิ่นมีเมิด ไก่ตีเพิ่นก็มีเด้อ อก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 อยู่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อนี่ เพิ่นกำลังเอาขึ้นมาอีก เทคนิคการเอาขี้เหงื่อออกจากอันสวิงเพิ่น พี่น้องเอ้ย สวิงเพิ่นกา ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง สวิงเพิ่นเลิกๆ เด้ กุ้งกับตัวบักใหญ่
พี่น้อง หอยนะ
พุ้นน่ะ
หอยงามๆ พี่น้อง สวยๆ เลยจ้า
พี่น้องเอ้ย มีฮอดหอยกิบกี้ เอาหอยกิบกี้มาให้เบิ่งแน่ หอยกิบกี้ แม่นไผเคยกินบ่นี่ หอยกิบกี้นี่
จ้า เจ้าหอยกับกี้นะ
พุ้น เบิ่งแน่ หอยกับกี้ จักบ้านเพิ่นเอิ้นหอยอีหยังเนาะ
จ้า โอ้ย หน่วยสวยๆ เด้อ บ่มีหอยตำหนิเลยพุ้น งามแท้ๆ นี่จ้า
งามบ่คะ งามบ่คะ
บ่แม่นหอยเลี้ยงเด้อ หอยเพิ่นปล่อยธรรมชาติเด้อนี่เด้อ นี่จ้า หอยน่ะสวย
สวย
โอ้ยผู้ บาทละครึ่งโลพี่น้องบาทละครึ่งโลหอยอันนี้
หอย
เอาไปผัดกะเพราเนาะ
จ้าให้ผัดกะเพรายำก็ได้ค่ะ แซ่บ
สวยๆพี่น้องเปลือกสวยๆเลยพุ่น โอเคเสร็จแล้วจ้ะ พอแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะหอยพอแล้ว บาทสุดท้ายนี่เมื่อยแล้วนี่ค่ะ มาหอยเนี่ย อันงามๆเลือกมาหอยก่อนโอ้ย ตาพี่หมอนเนี่ยมิแต่อุดมสมบูรณ์เด้อหอยมิแต่งามๆพอ เนี่ย วางสมงกว่า พอได้อยู่ได้กินพอได้แกง ลงตลาดคลองถมบ้านโคกเลาะมื้ออื่นวันเสาร์เนาะ เนี่ยหอยน่ะ ตัวน้อยก็ปล่อยไว้ก่อนให้เป็นใหญ่ เอาแต่ตัวกันกลาง บาทเดียวพี่น้องโอ้ หอยจูบที่รักรักก็จูบไม่รักก็จูบเด้อ
จ้ามคือได้หลายแท้
จ้าหากินพ่อเพียงตามภาษาบ้านเฮาเด้อ สระพี่สมรบ้านวังย่าง
จ้า มีแต่ตัวงาม
จ้าสอนมาจ้าเนี่ยสดๆร้อนๆเลยไม่มีรอยด่างเลยหอยสวยๆสวยๆปากแดงๆหอยธรรมชาติ แนวโน้มสิบาทมือออก <laughs> สวยเนาะ เนี่ยหอยสวยๆ
ปลาได้ปลาพร้อม
ได้ปลาจ้าปลากินเที่ยงจ้า เศรษฐกิจพ่อเพียงบ้านเฮาจ้า นี่เด้นี่ พอได้อยู่ได้กินอยู่มื้อนี้นะ มันอ้วน